มาแล้วมาแล้วหูกระต่ายนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะจบตั้งแต่คลิปที่แล้วใช่ไหมดูไปดูมาเอ้ามันยังไม่จบ ยังเหลือหูกระต่าย แล้วก็เหลือชุดแต่ชุดนี้ง่ายๆน่าจะทำเป็นแล้วนะคะเพราะว่าป้าป้าลงเอ่อคลิปของชุดน้องหนูเนยแล้วนะคะ แต่อันนี้ง่ายกว่าอีกอันนี้ก็คือถักโซ่มารอบตัว รอบตัวเสร็จแล้วก็ถัก F ไปแถวหนึ่งถ้าอยากได้กระโปรงบานก็ถัก F สิบ F แล้วก็ V หนึ่ง V นะคะ แต่จริงๆอันนี้คือป้าถัก F เฉยๆนะเพราะว่าเวลาเราขึ้นโซ่อะโซ่มันจะเล็กกว่า F อยู่แล้ว พอเราถัก F บนโซ่อะมันจะบานอยู่แล้ว ก็เลยบานประมาณนี้แหละ พอเสร็จสีดำเสร็จก็เปลี่ยนเป็นสีชมพูก็ F เหมือนเดิม เสร็จแล้วก็มาขึ้นตรงนี้ขึ้นเป็นโซ่สามแล้วก็ขึ้น F ไป เอาวัดที่หน้าอกของตุ๊กตาเรานะคะ ถักไปปุ๊บถึงตรงนี้เสร็จก็โซ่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 มาลงตรงนี้ลองสวมดู ลงตรงนี้เสร็จก็ X X มาแล้วก็โซ่โซ่โซ่แล้วก็มาเย็บจบตรงนี้นะคะอันตัวนี้ถักง่าย เป็นลาย F มันจะถักง่ายกว่าลาย X ไง ทีนี้ก็จะเหลือส่วนหูกระต่าย หูกระต่ายก็เลยต้องไปถักมาใหม่นะคะ ก็ไปถักไปแกะไปถักแล้วก็เขียน pattern มาให้แล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ นี่ ทั้งหมดกี่แถว สิบสี่ แถว แต่แถวที่ สิบห้า นะป้าอธิบายไม่ถูก แถวที่ สิบห้า ต้องการให้มันเอียงๆแบบนี้ไง ใครที่ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวป้าจะทำให้ดู แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเอาง่ายๆถัก x ถัก x ก็ได้ถัก x แล้วตรงนี้ก็ถัก F ให้มันสูงขึ้นนะเพราะว่าเวลาติดไปดูมาแล้ว หูเขาเป็นแบบนี้ หูเขาติดลักษณะแบบเนี้ย ถ้าเราถักตรงๆ จะเป็นหูตั้งแบบนี้ ถ้าเป็นพื้นตรงๆอ่ะมันติดแล้วมันจะตั้งขึ้น แต่หูเขาเป็นเอียงๆออกมาแบบนี้ แล้วก็ก็จะมีหูด้านในอีก ยุ่งยากมากมาย <laughs> นี่ก็จะมีหูด้านในทากาวแล้วก็แปะแบบนี้นะคะ หูด้านในก็จะเป็น pattern นี้ ป้าก็เขียนเอาตามที่เข้าใจนะถัก ถักโซ่ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวจะถักให้ดู ขึ้นจากตรงนี้ถักโซ่ถักโซ่มาทางนี้ถักโซ่ขึ้นมาก่อนแล้วก็ถัก x กลับมา x แล้วก็เป็น t แล้วก็เป็น f แล้วก็วนกลับมาทางนี้ แล้วก็มาจบที่ x ดึงรอหอ แล้วก็เอาไว้แปะประมาณนี้ส่วนแขน แขนที่บอกว่าไม่ได้ถักให้ดูนะ ก็คือป้าไปถักมาอีกแขนหนึ่งนะคะเนี่ยถักตาม pattern แขนที่ป้าให้ไว้นั่นแหละถักแล้วมันจะได้แบบนี้นะคะ มันจะงองอตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะงองอเพราะว่าแถวที่สามเราเพิ่ม A ไป สอง ตัวใส่ A ไป สอง ตัวก็จะได้แขนที่งองอแต่ถ้าเราถัก F อย่างเดียวแขนก็จะเป็นตรงๆแบบเนี้ยตรงๆทื่อๆแบบนี้แหละ ก็อันนี้จะเป็นส่วนแขนป้าก็ยัดใยสังเคราะห์นิดเดียวนะคะเผื่อเราจะหันไปหันมา